หนึ่งประเภทหนึ่ง
นะเลขอะไรลง
เฮ้ย
เลข9เลข9นี่เลข9ของหมูค่ะ
หมูไอ้หมูหมู
หมู
จับใบดำใบแดง
เย็บนาฬิกาใช่ป่ะ
นาฬิกา
โอเค ที่บ้านไม่มีนาฬิกา
เป็นคนไม่
ไอ้ยคนมึงให้ใจคนเดียวซื้อหมดเลยเหรอ
เป็นคนไม่ตรง เป็นคนไม่ตรงต่อเวลา
ของขวัญเทวอ่ะไปให้ลุงหนุ่ม
พ่อมาด้วยพ่อมาด้วยพ่อมาด้วย
ไปเร็วไปเร็วไปเดินเดิน
พ่อมาด้วยพ่อ
เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนจะเดินย่ามอ่ะ
เอามาเลยอ่ะพ่อมาด้วยอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
มาถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปอ่ะ
3 2 1ครับ โอเค ขออีกรูปหนึ่ง3 2 1โอเค
อาจจะเทวจับ
เดี๋ยว
จับจับหมูจับ
อ่ะ
หนึ่งอันหนึ่งอัน
อันนี้ลูกอันนี้ลูก
อยู่ข้างในห้อง
บักเทลบักเทล
แกะให้ได้
บักเทลเบอร์อะไรบักเทล
ได้นะพ่อ
ที่บ้านจะได้มีเวลาสักที
ทิวเทลเจ
ไม่รู้ไอ้หมูไอ้หมูนาฬิกา
แปะสกอตเทปแบบนี้
จะได้นานๆไง
รู้คำตอบยังรู้คำตอบยัง
จะได้นานๆตั้งใจ
อ้าวถ้าได้ของลุงหนุ่มก็จบเลยดิ
ตั้งใจให้ยาก
แกะไม่ได้เมา
ตั้งใจให้ยาก
ได้ครับ
แกะให้ได้รู้เปล่ารู้เปล่า
ได้นะ
เบอร์6เบอร์6
โอ้โหของใคร
อันนี้ค่ะเบอร์6ของใคร
โอ้
ของใครของใครคะเบอร์6
ขนมปังลูก
ของใครคะของใคร
ของใครอ่ะ
อ้อยอ้อยอ้อย300 บาท อ้อย300
กุชชี่กุชชี่กุชชี่
อ้อยอ้อยอ้อย
กุชชี่กุชชี่ค่ะกุชชี่แล้วกุชชี่
แมวอ้อยจับเหรออ้อยอ้อย
ได้ได้
อ้อยอ้อยพร้อมเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวช้าง
ขอบคุณครับ
อ้อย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 ไอหมูเบาหวานด้วยมึงอ่ะ
ลูกเอานี่
แดกอ้อย
อ๋อไม่ให้
เฮ้ยไอ้กุชชี่แท้ปะเนี่ย
มามามา
เฮ้ยกุชชี่เนี่ยเหมือนกันนะ
ถ่ายรูปพี่ไปถ่ายรูป
กุชชี่เบล
3 2 1
กุชชี่เบล
โอเค
โอเค
เอาเมย์จับต่อ
กุชชี่เบลพี่เมย์จับพี่เมย์จับเอาตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
โอ้ยเยอะ
อ่ะนั่นแหละของความลำบากแกะไม่ได้ก็ไม่ได้
ไอ้ตัดใครแก่ก็ต้องด่าทีเนี้ยไอโยโดนเดียว
เอามีดไหมมีด
อะไร
11ของใครอ่ะ
11 11
11ค่ะ11ค่ะของใครห้องใคร11ค่ะของใครคะของใครคะเจ้าของมอบเลยค่ะเจ้าของเขาดูมากบอกพี่เมย์วันนี้
อ่านอ่าน
ไอ้นี่
หมออันนี้บอกกับพี่เมย์
สี
หมอต้องได้ใช้ได้ใช้
สีตาช้างสีตาช้าง
ไปยังไปยังไปยัง
ไม่ใช่ที่แบบน้ำช้าง
พี่บอลเป็นคน
สาม
ได้ใช้แน่นอน
บอลใส่เข้าไป
โอ้ทางนี้
วันเดียววันเดียว เอา
อันเดียวนะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
มาดูเด็ก ใช่ค่ะ แกะยากค่ะ ใครแปะ
ไม่โยนแหละตั้งใจตั้งใจตั้งใจให้มันยาก ไม่งั้นมันลุ้นไม่งั้นมันไม่ลุ้น ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแกะไม่ได้ไม่ได้แล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย
ให้แม่ช่วยให้แม่ช่วยบอกให้แม่ช่วย
พี่มานับช้างเนี่ยเฮ้ยโอเค
เดี๋ยวเนี่ย เดียวเดียวเดียว วันนี้ตีกันหน้า
13เอาโชว์เบอร์หน่อยโชว์เบอร์หน่อย
ไม่ใช่ของออน13
ไหนไหน
เหรอ
โอ้ย
ไม่เอาอะไร
เย็น
เอาคน
ไม่ใช่
ใครอะ
กัญชาแท่ง โจโจ โจดูโจดู ให้หนุ่ยให้ติดตามโจโจ
เดี๋ยวลองเปิดดู
ทีนี้หนุ่ยไม่เล่นแล้ว
แบงค์จับ แบงค์จับ
แกะดิแกะดิให้รู้ว่าเอาอะไรมา
อันเดียวนะอันเดียวนะแกะแกะ
กัญชาบังกัญชา
Angels sing soft through the cloud of push from the hills to the
ที่เป็นแบบนี้เพราะมันใส่ของในร้านมา
Clear mind high above.
เบอร์7
เบอร์7
แบงค์อ่ะ power bank
เฮ้ยเฮ้ยเอาพิมพ์
เอาแบนหมดแบนหมด
แก้มึงไม่เล่นต่อไป
แบงค์ได้ power bank
ได้เพราะแบงค์ในกล่องเป็นถุงยาง
มี ข้างหลังเป็นถุงยางของแห้ง
ข้างใน
KY เกี่ยวอะไรกับเขาแบงค์มา
เอาแล้วอมต่อ
ทำไมไม่ม้วนเนี่ย
แล้วแปะไว้นะแปะไว้ข้างๆเลยนะแปะไว้
อุ้ย
เบอร์สาม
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 สามสามอุ้ยหนัก
เฮ้ยเหี้ยแม่งบอกนะ
เหี้ยหนักหนักอุ้ยหนักหนัก
อันนี้มึงบอกน้ำอ่ะ
ไม่ใช่หน้ากากหี
เอาครับนะ
อะไรอ่ะ
ดัมเบล
เบอร์แปด
เบอร์ 10ยังไม่ออกโอ้ยเบอร์ 10อ่ะเบอร์แปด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 นี่ปั๊บปั๊บปั๊บ
เฮ้ยมีใครเป็นของกินปะเนี่ย
ไปหน่อยไปหน่อย
อันนี้
สองหนึ่งโอเค
แล้วมันจิ้งเหลน
เออที่
ให้พ่อแกะพ่อแกะพ่อแกะ
7-Eleven is the spot. Ice with wings and shiny things and lions, tigers, bears. Oh my ride. We fierce and fast.
เบอร์สี่
JJ Fat and we rock the
เบอร์สี่ลูกหนุ่มเบอร์สี่ลูกหนุ่มเบอร์สี่ Stay healthy ทุกคนดู stay healthy ของลุงหนุ่มนะคะ
ข้างในคือ
ให้เปิดเลยให้เปิดเลยเดี๋ยวไม่เจ๋งให้เปิดเลย
เก็ตคูเก็ตคู
มันเหลือกี่คนตรงนั้นอ่ะ
เปิดเลยเปิดเลย
โอ้มาแหละเหลือกี่คนอ่ะเหลือสี่คน
เปิดเลยของเปิดปั๊บต้องเปิด
สามสองโอเค
เปิดกันเปิดกัน
นี่เหรอ
ฮะเอาแบงค์เปิดกันเปิดกันหยิบมาหยิบมาหยิบมา
โอ้โห
กูจะกลับบ้านยังไง
เนื้อ1 โลเนื้อ1 โล
อะไร
เนื้อ1 โล
บ้าเนี่ยม้วนอยู่ในนี้แหละ
ไอติมปะเนี่ยไอติมปะเนี่ย
ใครอ่ะ
กินเปล่า
ปั๊บจับ
ไม่ใช่
นี่อะไรอ่ะ
เอาพักก่อนพักก่อนเอา
เก็บไป
ยัง
เอาที่เราจับ
เอาทำไมอ่ะ
โสโสไป
ดูลุงแป้มดูพี่มอนแก แกเราช่วยได้ช่วยเป็นกำลังใจพี่ม่อนหน่อยแล้วแกะไม่ออกสักทีแล้ว
อุ้ย
อะไรพี่ม่อน เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์12
2นี่ค่ะพี่
โอ้จริงนอน
ได้นั่งแล้วได้นั่งแล้วได้นั่งแล้ว
อ้าวสบายสบายเราจะไปดูปฏิทินกัน
โอเค เดี๋ยวขอกล้องนี้อ่ะ3 2 1ขออีกรูปขออีกรูป3 2 1โอเค
ไปพี่มีเก้าอี้นั่งแล้ว
อ๋อเมื่อกี้ที่ยืนเพราะว่าเราเก้าอี้อยู่ว่างั้นเถอะ
เออ
พี่ม่อนลอง แย่
ขโมยหาย เบอร์
มาได้จ้ะ
เบอร์
เออตกใจเลย
5
เบอร์ห้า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  เบอร์ห้าเจ้าของเจ้าของมาแล้วเบอร์ห้า
เบอร์5 ใคร
มาแล้วพี่หมวยมาแล้ว
ไอ้บอลน่าเป็นเครื่องแกงแล้วลี ไม่ใช่
เครื่องแกง
ผมคาดอต้มจืดเค็มชิบหาย
เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวด้วย
มา
สัตว์ เพื่อนมึงไงเหี้ย
ไอ้เหี้ยตรงนี้ก็พี่น้องกูทั้งนั้นแหละ
3 2 1ขออีกรูป3 2 1โอเค
แอคเหี้ยอะไรเยอะแยะเลย
ไอ้หมวย
พี่บอลแกแล้ว กูทำไม่เหนื่อย
พี่เราพี่ได้แล้วพี่เก้าอี้
เหมือนก่อนกระดอก
โซฟาเบส
อ๋อโซฟาเบส
แกะไปแกะไป
กูมองไม่เห็นด้วย
เอาไว้ฉายเอาไว้ฉายพี่หมวยพี่หมวยมองไม่เห็น
จะไม่แกะ ทางหลังที่ซื้อมาเลย
ทำไม
มองไม่เห็นนะเอาไฟฉายพี่หมวยหน่อยพี่หมวยมองไม่เห็นใครมีไฟฉายป่ะพี่หมวยมองไม่เห็น
คล้ายโดนเธอทำร้ายดวงใจ เธอดึงฉันขึ้นมาเพื่อผลักฉันลงไป
แม่งแปะเหี้ยเลยวะกูมองไม่เห็นอ่ะ
ลงไปฉันร่วงหล่น
ไม่ใช่มองไม่เห็นไอ้เหี้ยมันแก่แล้ว
แก่แล้ว
ใช่
ด่าแต่พี่หนุ่ม ด่าแต่พี่หนุ่ม
เดี๋ยว
กัญชา มีสองตัว
โอ้ยเจ๋ว
โอ้แม่งลงทุนหนักมากเลยนะ
โอนได้โอน มีแล้วอันนึงไง
ลงทุนหนักมากได้สองตัวเนี่ยจะร่างใครไป บอลเหรอ เนี่ย
ใครวะใครเป็นคนทำวะ
ใครก็ได้ช่วยพี่หมวยด้วย
ไหนยังแกะไม่ได้เลย แม่ กูมองไม่เห็นอะไรไอ้คนทำยังแกะไม่ได้เลยมึงคิดดูไอ้เยี่ยม
เฮ้ยใครได้อะ
เฮ้ยใคร
ไอ้เยี่ยมอยู่ไหนกูจับได้เบอร์หนึ่ง
ของกินแม่นะ
สว่างสว่างยิ้มออกไปสว่าง
บอกกับพี่ทำกับข้าวพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
น้ำมันพืชน้ำมันพืช
3 2 1ขออีกรูป3 2 1โอเค
ได้สุดท้ายเลยแลกกับพี่ม่อนเลย
อยากรู้ beauty hack ของฉันไหม
แลกกันมีลำโพง
ไม่ใช่สำหรับผิวนะ
ยิ้มได้ของใครอ่ะ
สำหรับรอยยิ้ม Colgate Optic White Charcoal ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟัน เพื่อรอยยิ้มที่ดูขาวขึ้น Colgate Optic White
จับ ได้ของเรา
มายิ้มได้ของเราแน่นอน
โอ้โหเหี้ยโคตรหนาเลยสัตว์
เงิน คุณกังวลเรื่องอะไรที่สุด
มาก่อน มาก่อนเดี๋ยวได้รับกันคนสุดท้ายไปฮะ
ดอกเบี้ยวงเงินต่ำกว่า
เอาไม่ต้องแล้ว ก็เดี๋ยวรอยิ้มได้ก็ที่เหลือก็เป็นของเรา ยิ้มต้องได้ของพี่ม่อน
แจกพร้อมกันดิ
เฮ้ย
challenge challenge อันนี้เมีย
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ ยิ้มต้องได้ของเรา เราต้องได้ของพี่ม่อน
ใช่ของยิ้ม
พี่ไม่ลองนั่งเลยเหรอ
ใช่ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าเราจะได้ของตัวเอง
ผมไม่เคยแกะดูนะ
ก็คือพลาดแล้วยิ้มต้องได้ของเราเพราะเราต้องได้ของพี่ม่อนเพราะไม่งั้นเราจะได้ของตัวเอง
อ้าวตกลงแล้วกูไม่เกี่ยวแล้ว
มันเป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละ สุดท้ายเหลือสองอันมันเป็นอย่างนี้
ก็เอาลำโพงมาเลยยิ้มชนะเอาลำโพง
กลางไง